สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับและตอนนี้เราอยู่กับเกม Core Keeper กันอีกแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำระบบไฟวนลูปกันนะทุกคนก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ นี่เลยชึบแบบนี้นะครับผม นี่เป็นไงทุกคนสวยไหมประตูเปิดเองได้ด้วยเป็นไง แล้วมันจะเป็นไฟอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวนลูปเลยนะครับผมเราไม่ต้องมานั่งกดสวิตช์หรืออะไรให้มันยุ่งยากเลยนะทุกคนซึ่งเป็นระบบที่สะดวกสบายมากๆเลยนะครับซึ่งเทคนิคไฟวนลูปนี้นะครับผมได้ไอเดียมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะครับเป็นของชาวต่างชาตินะครับผมซึ่งเขาเนี่ยได้แชร์ไอเดียไว้ใน YouTube นะผมก็เอามาดูแล้วก็เอามาปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าขั้นตอนการทำไฟวนลูปเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับที่เราจะต้องมีนะผมก็มีไอเทมประมาณนี้นะทุกคนมีคันโยกนะครับผมเอาไว้ปิดเปิดสวิตช์ไฟนะครับผมแล้วก็มีโคมไฟนะครับแผงวงจรหน่วงเวลานะครับผมลวดสายไฟ แล้วก็วงจรไม้กางเขนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าและสุดท้ายนะครับผมเป็นวงจร logic นั่นเองนะทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำของที่ผมไปดูมาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมอย่างแรกเนี่ยเขาจะวางระบบไฟไว้ประมาณนี้นะครับแล้วก็ วางคันโยกไว้แบบนี้ แล้วก็เอาลวดสายไฟต่อไว้แบบนี้นะครับผมเสร็จปุ๊บให้เราใส่วงจร logic เอาไว้นะครับแบบนี้แหงนหน้าขึ้นนะครับชี้ขึ้นอย่างนี้นะแล้วก็ใส่ไฟไว้ตรงนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็สายไฟเอาไว้ข้างบนแบบนี้คันโยกไว้ข้างบน1อันอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการนะครับวางแผ่นวงจรหน่วงเวลานะครับนี่แบบนี้ ทีนี้แผงวงจรหน่วงเวลาเนี่ยให้เราเอาไอ้จุด3ขีดเนี่ยมาไว้ทางนี้นะครับนี่ไว้แบบนี้เนาะแล้วก็เอาโคมไฟวางไว้ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็วางวงจรหน่วงเวลาไว้แบบนี้นะครับผมหันหน้าไปทางนี้นะแบบนี้นะครับแล้วก็ วางวงจรไม้กางเขนเนี่ยไว้แบบนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคนพอเราวางแผงวงจรหมดแล้วนะครับทุกคนให้เราทำการมากดคันโยกข้างล่างก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อที่จะให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยวิ่งเข้าไปเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดคันโยกข้างบน2ครั้งนะครับ1 2แบบนี้นะครับทุกคน ทีนี้พอเรากดเรียบร้อยทำทุกอย่างมันก็จะ เป็นไฟวนลูปแบบนี้แล้วนะทุกคนนี่ก็จะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากให้ไฟมันยาวๆเหมือนข้างบนเนี่ยเราก็ต่อไฟไปเรื่อยๆนะทำ delay นะครับแบบนี้เนาะ นี่ทำ delay แบบนี้นะ ชึบแบบนี้นะผมแล้วก็ทำต่อๆไปเรื่อยๆเลยนะครับก็ได้แล้วนะครับตรงโคมไฟทุกคนมันไม่จำเป็นต้องเป็นโคมไฟก็ได้นะเป็นพวกประตูเลื่อนก็ได้หรือเป็นอะไรที่ใช้ไฟฟ้าก็ได้นะผมมันก็จะเป็นวนลูปไปแบบนี้เลยนะครับผมคือใจความสำคัญมันมีแค่นี้เองนะครับนี่มีแค่นี้เลยเนาะ ทีนี้อันนี้คือที่ผมไปดูจากเขาเนาะตรงนี้นะครับก็สามารถไปดูคลิปเพิ่มเติมได้จากช่อง YouTube ของเขาได้เลยนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับผมอยู่ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าใครอยากดูเพิ่มเติมนะครับผมทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในวิธีผมบ้างแล้วกันเนาะก็เป็นไอเดียต่อยอดมาจากไอเดียของเขานั่นแหละเนาะมาเดี๋ยวเราลองดูกันนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับเราก็วาง สายไฟไว้ก่อนนะประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะเสร็จแล้วเนี่ยก็ วาง delay นะครับไว้ประมาณนี้ ชึบแบบนี้นะแล้วผมก็วางไฟเลยนะทุกคนชึบ คือหลักการเนี่ยมันจะคล้ายของเขาเลยนะแต่ว่ามันจะต่างกันนิดนึงนะครับผมต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่นะ นี่วางให้เหมือนเขาเลยนะครับผมวางวงจรหน่วงเวลาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ วงจรไม้กางเขนวางไว้ที่เดียวกันเลยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่เหมือนของเขาเนี่ยก็คือผมจะลากสายไฟลงมา ประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ อ่ะเอานี้ออกสักอันหนึ่งก็ได้อ่ะเสร็จปุ๊บผมวางวงจรไฟฟ้าไปเลยตู้มแบบนี้นะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยวงจรเนี่ยมันจะยังไฟจะยังไม่จ่ายนะครับผมเพราะว่ามันยังไม่เต็มระบบนั่นเองนะเพราะว่ามันต้องมีไฟจ่ายอีกหนึ่งทางใช่ไหมครับผมก็เลยนะครับทำการใส่คันโยกไว้ตรงนี้ครับนี่ ทุกคนดูนะเวลาผมกดคันโยกนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่คือวงจรของผมนะที่ได้ไอเดียมาจากข้างบนนะครับผมก็เป็นอะไรที่แบบว่าน่าจะกระทันรัดมากกว่านะ ก็ประมาณนี้นะทุกคนทีนี้ทุกคนอยากได้ delay แบบช้าหรือเร็วเนี่ยอยู่กับที่การกดคันโยกนะเดี๋ยวผมลองไปทำข้างบนให้ดูนะ อันนี้ทุกคนเห็นไหมมันจะแบบว่า ไฟกระพริบอย่างละดวงใช่ไหมทุกคนแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้ delay แบบว่าช้าๆกว่านี้นิดนึงนะผมให้เราทำการกดคันโยกทิ้งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ นี่มันจะเป็น2ดวงคู่ไปเลยนะครับทุกคนเห็นปะ เนี่ยมันจะเป็น2ดวงคู่ไว้แบบนี้นะผมแต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้แบบกระพริบทีละดวงนะครับสลับกันเนี่ยก็กดแบบเร็วๆนะครับปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับผม นี่ลองกดซ้ำๆดูนะทุกคน แต่มันก็จะเป็นให้นะครับชึบ จึ๊บจึ๊บ มันต้องกดลองผิดลองถูกนิดนึงนะนี่เห็นไหม ก็จะเป็นให้ละกระพริบทีละดวงสลับกันนะครับอย่างนี้ก็ดูดีนะครับผมคือ delay เนี่ยมันจะอยู่ที่เราเนี่ยกดคันโยกเนี่ยในการจ่ายไฟเนี่ยเร็วหรือช้าแค่นั้นเองนะครับเนี่ย ถ้าเกิดอย่างเงี้ยถ้าเกิดผมกดอย่างเงี้ยมันก็จะสว่าง2ดวงเห็นปะ คอยดูนะทุกคนเนี่ยมันก็จะสว่าง2ดวงพร้อมกันนานขึ้นนะแต่ถ้าเกิดว่าผมกดปล่อยไฟแป๊บเดียวเนี่ย มันก็จะกระพริบสลับกันเห็นปะ delay ไฟมันก็จะมีความแตกต่างกันนะครับผมในการที่เราเนี่ยกดคันโยกในการปล่อยกระแสไฟฟ้านั่นเองนะจะช้าหรือเร็วเนี่ยอันนี้อยู่ที่เรานะก็ระบบไฟฟ้าวนลูปก็จะมีประมาณนี้นะทุกคนทุกคนถนัดในการใช้แบบไหนเนี่ยก็ลองไปใช้กันดูเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูในช่อง YouTube ที่ผมจะแปะลิงก์ไว้ได้เลยนะครับผมอันนี้ผมก็ได้ไอเดียจากเขามาอีกทีนะครับผมก็เอามาแชร์กันนะทุกคนสำหรับบางคนที่ยังไม่รู้เนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นความรู้ที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนาะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยากเป็นกำลังใจกันฝากกดติดตามกันด้วยเนาะวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ